สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมอ้ายแบงค์ Story นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาไปงาน Ducati นะครับผม วันนี้เราก็มีนัดที่คาเฟ่747นะครับแถวลาดกระบังนะครับ747คาเฟ่นะครับผม นี่ก็นัดแถว ปั๊มบางจากแถวเส้นร่มเกล้านะครับผม ก็มากับพี่โก้ครับสองคนก็มาก่อนเพื่อนเลยนะครับผมมารอเพื่อนก็ ยังไม่มีใครมาครับ
เออ ยังไม่มีใครมาเลยพี่ เดี๋ยวลง รอแป๊บหนึ่ง โอ้ แจ้งDucati ไอ้959 ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ อันนี้พี่โก้
โอ้ ครับ
พี่โบโซ่นี่
เมาข้างนี่เออ
อันไหนก็
เมาข้าง
เมาข้าง คือเห็นตี 2คน
ตี 3แล้ว
โอ้เบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าตากับจีหู้แล้ว โอ้
เมื่อกี้เห็นวิ่งไปทางหนองจอก
แก่ง ฮะ
ไปพวกนครนายกกันเต็มเลยฮอนด้าวะ
ไอ 650นะ
ซีดี
ท่านได้นอนนะมื้อคืนบ่เดี๋ยวนี้ ท่านได้นอนเดี๋ยวนี้
นอนแล้วนอนแล้ว แต่ว่านอนตี
<laughs>
3แล้ว
เอาคือได้ติดอันนี้พร้อม บ่อยู่เด้
บ่แม่นมันนั่น องศากล้องมันบ่ได้
อ๋อ
กล้องมันงามหนาลง
อ๋อ
ก็เลยใส่อันนี้พร้อม
โอ้ไปแล้ว แต่ถ้ามองอย่างนี้ก็ดู ยังไงดูสวยๆหรูๆนะแต่ของเรามันดูแบบคลาสสิก ไอ้ว่าทันเลย
เอาผิดฟังครับ
โอ้มาใจ
โอ้ เต็มเลยไปกันไปคันเลยพี่เข้ม
<laughs> เต็มเลย
ไอ้กลัวมาช้ารถไปแกหากุญแจไม่เจอ
ว่าแล้ว
ผมคุยกับแบงค์อยู่ผมกุญแจไม่ได้แต่กลัวรถพี่เข้ม เจอสี่แยกไฟแดงในตัวบางขุนเราก็ตรงไปก่อนแล้วก็ค่อยไปเลี้ยวซ้ายมันจะไปทะลุออกสามแยก สามแยก
ไปเส้นไหนอะพี่ <laughs> ใคร
แบงค์เดี๋ยวเราวิ่งอ่อนนุชลาดกระบังเลยไหม
เอาอย่างนั้นก็ได้
อ่อนนุชลาดกระบังเขาวิ่งตรงไปนู่นเลย
ทะลุเลย ใครนำเนี่ยพี่ ให้ใครนำเนี่ย นำเลยพี่ ฮะ ให้ผมอ่ะ
สรุปนะครับ เขาให้ผมนำนะครับผมเส้นนี้ นี่ครับผมเจอแก๊ง Hypermotard นะครับ Ducati Hypermotard นะครับ3 4 5ประมาณ10กว่าคันนะครับผม จอดรอน่าจะรอเพื่อนเติมน้ำมันนะครับ เราก็ได้ขับไปด้วยกันเลยพอดีแหละเขากำลังจะออกพอดีครับผม นี่ครับพี่เข้ม Ducati นะครับผมเข้มไดเวลนะครับผม อย่างเท่ครับผมสีดำนะครับไดเวล ครับตามด้วยนะครับพี่โบโซ่นะครับผม Ducati Panigale 959นะครับผม ติดไฟแดงนะครับก็แก๊ง Hypermotard ก็อยู่ข้างหลังเรานะครับผม สรุปแล้วก็ได้ขับไปพร้อมกันนะครับผม อ๋ออย่างเท่ครับ Hypermotard นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็น Hypermotard เลยครับที่ขับมาวันนี้ก็มีผมกับพี่โก้มอนเตอร์ครับพี่เข้มก็ Ducati Diavel แล้วก็ Panigale 959 นะครับ
พี่เข้มไปตรงนี้ไปอ่อนนุชแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมพี่
วันนี้ครับเราก็จะมาทำให้ลาดกระบังนะครับลุกเป็นไฟนะครับผม <laughs> ไปกันก็ไม่เยอะกว่า10คันนะครับ Hypermotard เพราะว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งจอดแวะเติมน้ำมันอยู่นะครับเป็นแก๊งมาเลย เยอะมากครับโอ้โหวันนี้ครับเราจะทำให้ ถนนเส้นนี้ลุกเป็นไฟนะครับผม Ducati <laughs> ครองเมืองนี่ โอ้ยังสนุกครับวันนี้มาแบบเจอกันแบบโดยบังเอิญนะ ก็เราจอดรอ แก๊งเราอยู่ดีๆ Hypermotard ก็มาพอดีครับผมก็ได้ขับ ร่วมทางกันไปที่ คาเฟ่นะครับ747คาเฟ่นะครับผม นี่ครับผมเพิ่งเคยได้ขับใกล้กับ Hypermotard นะครับผม โดยรวมแล้วนะครับเสียงของ Ducati เนี่ยเหมือนกันเกือบทุกคันเลยครับไม่ว่าจะเป็น Panigale Hypermotard Multistrada หรือว่า Monster แล้วก็ Diavel อะไรพวกเนี้ยเสียงจะคงเอกลักษณ์มากนะครับผมเป็นเสียงคล้ายกันหมดเลยจะแยกไม่ออกว่าเวลาขับผ่านนี่เป็นรุ่นไหนนะครับ ตอนนี้เราก็มาได้ประมาณ ครึ่งทางเอ้ยเลยครึ่งมาแล้วนะครับผมก็น่าจะใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ช่วงนี้ก็ประมาณ8โมงเช้านะครับผม นี่แก๊ง Ducati คู่รักนะครับ Hypermotard นะครับผม โอ้รถก็เยอะประมาณนึงนะครับแต่ว่า เราก็ พากันขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับผม Safety First นะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนี่ ส่วนใหญ่ Hyper ทั้งนั้นนะครับ Hypermotard แก๊งนี้พี่โก้นะครับพี่โก้เราครับ795นะครับ <laughs> เฮ้ย795 Monster Hypermotard Devil Panigale ครับมาพร้อมกัน นี่ครับและแล้วเราก็มาถึงนะครับ747 Cafe นะครับผมมันเป็นเครื่องบินนะครับผมเป็นเครื่องบินเก่านะครับ วันนี้เราจะมา เป็นกัปตันกันนะครับจะไปเป็นกัปตันเครื่องบินนะครับโอ้โหเยอะมากครับผมวันนี้มากัน โอ้ โดยประมาณผมว่า200ลำขึ้นนะครับ หมายถึงว่าลำ Ducati นะไม่ใช่ลำเครื่องบินนะครับ พอขับเข้ามาในงานนะครับเสียงดังสนั่นนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเต็มงานเลยนะครับผมนั่นก็คือเอกลักษณ์ของ Ducati นะครับผมเสียงคลัตช์แห้งนะครับ ผมว่าโอ้โหเยอะมากนะครับคลัตช์แห้งเกือบครึ่งนึงนะครับของ Ducati ที่นี่นะครับ ไปแต่งคลัตช์แห้งกันนะครับผม เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสนั่นเลยครับ นี่นะครับเรา Monster เหมือนกันนะครับคลัตช์แห้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนกันเลยนะครับผม Monster <laughs> น่าจะ796หรือ1,100ก็ไม่แน่ใจนะครับเมื่อกี้
Never losing.
We ain't fucking losing, man.
But they don't never do shit.
Nah, they don't do shit.
And I ain't picking choosing.
I ain't picking choosing for shit.
I'm focused on the music.
It's a fact.
Hill game shit, man.
Now we
Lion gang shit. D-Roll shit.
Let's get
Look. Man, I swear that I'm a real one, I ain't never losing. And I'm so caught they spin, but they don't never do shit. I'm in these streets, this shit is real, man, I ain't picking choosing. I gotta get rich before I die, I'm focused on the music. Man, I swear that I'm a real one, I ain't never losing. And I'm so caught they spin, but they don't never do shit. I'm in these streets, this shit is real, man, I ain't picking choosing. I gotta get rich before I die, I'm focused on the music.
It's just me and my uncle, my grandmother raised me, he more like my brother. We pistol pack and spin they block because they steady chatting. You talking shit on the blue app, but boy, I'm about that action. We ride it 3 deep in the Pontiac, he going faster. We steady spinning like a hurricane, it's a disaster. I'm on your ass in the fast lane, I told you to catch up. There ain't no pest, my dog's official, I ain't talking catch up. You could get wet up on your block just for disrespecting. We have them hammers on your ass, now what you gon' do? I'm with this shit, you wanna fight, then let's make a move. You brought my family into this shit, now there ain't no truce. Don't try to be cool when I'm up, cause I don't fuck with you. Remember we were sitting down saying what we gon' do. Fly out to Cancun and fuck some bitches too. How you my mans, but you ain't help, that shit is crazy, dude. Cause if I got it and you down, then you got it too. Man, I swear that I'm a real one, I ain't never losing.
นี่ครับเราก็อยู่ในเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินทัวร์นะครับในเครื่องบิน ที่เรา เข้ามาเมื่อกี้นะครับ ก็มันจะเป็น เครื่องบินเก่านะครับผมที่เขาเอามาทำเป็นคาเฟ่นะครับผมให้นั่งบนเครื่องบินเลยนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นสไตล์วินเทจนะครับ มาแต่งเป็นวินเทจ หรือว่าสไตล์ loft อะไรเงี้ย ครับก็มี2ชั้นครับชั้นบนก็จะเป็นเหมือนห้องกัปตันเครื่องบินนะครับ ก็คาเฟ่นี้จะอยู่โซน ลาดกระบังนะครับผมก็คือ เลย มอลาดกระบังมานิดนึงนะครับผม ก็จะถึงคาเฟ่นี้นะครับ วันนี้ก็คนเยอะนะครับผมชาว Ducati เราก็มากัน ประมาณ 300-400 คันนะครับ จากที่ผมดูด้วยตาเปล่านะ ก็เยอะประมาณหนึ่งนะ เนี่ยบรรยากาศโดยรวมข้างในก็เป็นห้องแอร์นะครับผมเย็นสบาย นี่เราก็นั่งนี่นะครับ นี่พี่เกต Ducati V4 ครับผม นี่ครับพี่เข้มนะครับไดเวลพี่โก้นะครับ
อืม
แล้วถ้าสมมุติน้ำแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าที่เอาไปใส่กบทีเนี้ย
ขี่ดู
เยอะเนาะ
ก็เลยขับ Ducati
วิถีมัน คลาสสิกนะพี่เข้ม
เออ
ผม โอ้ ผมว่า
แม่ไม่ต้องเข้าข้างในครับ
วิถีอีสานมันคลาสสิก แล้วก็คนที่เกิดและเติบโตในเมืองนี่ น่าเสียดายมากที่ไม่ได้เรียนรู้วิถีอีสาน
พี่เด็กบ้านนอก
ครับ
ข้างนอก
คือ
เชียงใหม่เชียงราย
เชียงราย
ผมอายุ11 12 ขวบนี่ไปแล้วคืนวันศุกร์วันเสาร์นี่ไปนอนตามทุ่งนาเอาเบ็ดไปปักพี่เข้ม
พี่ไม่เคยอย่างนั้นว่ะ
ครับ
พี่แบบ
มันคลาสสิกนะแล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ คนอีสานเติบโตมา
อืม
ทำมาหากินได้
อืม
อย่างกับข้าวไม่ต้องพิถีพิถันเลย
เออ
ผมมีข้าวเหนียวกับแจ่วกับปลาอะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนื้อชิ้น
เออมันป้ายข้าวเหนียวกินได้ละ
ครับ
กินแห้งก็โอเคแล้ว
มันก็เลยทำให้ชีวิตเรียบง่ายแล้วก็อย่างเข้ามาอยู่ในกรุงเทพก็
ติด
มันก็เลย
ติดกินเนื้อ
นี้ กินซีนกินซีนซีน สายซีนเนาะ ผมบอกร้านตรงนี้ให้นะผมซื้อเนื้อไป
ตรงนี้นะครับ งาน Ducati ก็ มาเยอะมาก น่าจะประมาณ 400-500 คันนะครับวันนี้
โลกร้อน
ถ่ายรูปกันดีกว่า
แล้วดูเยอะมากเลยครับ
ตากล้องเอาอ๋อนู่นนะ
นี่ก็พี่โก้ครับพี่โก้เพิ่งมาใหม่
ครับ
พี่โก้795นะครับผมเพิ่งมาครั้งแรก
สวัสดีครับผมก็มาหลายครั้งแล้วครับ
มาอะไร
มาครับตามมาเลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายรูปเฮ้ยออดี้ก็มา
ว้าว ใครล่ะเนี่ย
ออดี้ก็มา
เดี๋ยวรอออดี้ทีแป๊บนึงครับ
เยอะมาก
ตามไม่มานะครับ
เนี่ยของตัวนี้1,200
เดินนะครับทุกคนครับ
จริงๆอยากได้ตัวนี้
ข้างบนครับ
1,200
มีใครค้างอยู่ข้างบน
ตัว1,200
อ๋อ1,200ของแมงเป็น1,100
แมน
ไปดีแบงค์ครับ
ก็
แบงค์ครับแบงค์
มีฟูไปติดเพิ่มไหม
นี่รถเล่ารถไอ้พง
ตัวไหนนี่เดี๋ยวอ๋อผมถ่ายอยู่
ถ่าย
รถผู้ใดอะ
รถไอ้พงรถไอ้พง
รถไอ้พงคันนี้วะที่ว่าพยายามกบอ่ะ คันนี้ดิพยายามกบอ่ะ
คันนี้นะพยายามกบ
ทุกคนครับ เดินมาหน้าธงเลยครับตามสายมาครับ
โอ้ยขี่พยายามกบ
ที่มาวันนี้นะครับยังไงเชิญนะครับ
ถ่ายรูปแบบนี้ ถ่ายรูปรวมแล้ว
ที่ตอนที่ว่าขี่ไปยำ
เดี๋ยวละคันนี้แหละขี่พยายามกบมัน
คือแน่เลยวะ
Ducati 959ครับผมคันนี้แหละขี่พยายามกบมาทันนะ
อันนี้ยำกบอีกันแป๊ดอย่างนะเก้าหาเก้าอันนี้ไปยำสิ้น
พยายาม
ไปตกป่า
คันนี้พยายามกบ
นะครับแถวแรก นะครับแถวหน้านั่งลงนะครับขยับไปไหม ก็ดีครับแถวแรกครับ
1,200งามดี
ผมเลย
คาร์บอน Ducati ไม่สีงามเนาะคาร์บอน Ducati
เรามาล่อใครไทยสั่งนี่ไทยสั่ง อ๋ออันนี้ใส่
โอ้สวยงามครับ
บนหนาเสือ959ขับพยายามกบเซ้ยดิ
ก็พยายามกบ
ที่
ถ่ายรูปรวมครับถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมมาทำครับ มอนสเตอร์ ตัวนี้อาจจะเป็น1,200นะ เพราะว่ามันเป็นโปรอาร์ม
ถ่ายรูปรวม เชิญครับพี่ครับ อาก่อนครับ
ถ่ายรูปรวม
สวัสดีครับ
โอ้คนย่างหลายปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของเขาว่าเขาไม่ยืนนะแต่ว่า
ถ่ายรูปรวมครับถ่ายรูปรวม
ไปยืนทางไหนล่ะเขา
เขายืนอยู่ประมาณนี้มันน่าจะเห็นทันอยู่เด้
หาหมูเฮาหาหมูเฮาหา
อย่าเกินธงนะครับอย่าเกินธงนะครับ
อย่าเกินธง
เกินธง
เชิญครับเชิญครับ
อยู่นี่ล่ะ
ใช่เหรอ
บ่ฮู้
คนอยู่ใช่เหรอ
ไม่ เหรอ
ไม่เข้มบ่
แหม หลบร่มอยู่นั่นน่ะ
พากันอยู่ใส่วะ
อย่าอยู่ในร่มหนาขยับกันมาครับ
สวัสดีครับ
โอเค
น้องเห็นได้สิเห็นเฮานี่ เอามุม
โทรหา
ข้างหน้าครับข้างหน้ามานั่งได้เลยครับเยอะสถานที่หน่อยนะครับ ที่เจ้าของอยู่กับผมแล้วนะครับคือคุณแบงค์นะครับคุณแบงค์คือคนนี้นะครับ โอเค747 คาเฟ่วันหลังแวะมาได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับของต่อให้ของจับฉลากวันนี้นะครับ105
จะคั้นก่อนนะ จะคั้นก่อน
250
250 คัน
เมษายนนะครับเดี๋ยวเราจะมี นะครับ
เห็นอยู่ตอนแรกเห็นอยู่หรอกมาบ่เห็นตอนบอกให้ยกมือ
ต่อไปก็ไป นี่ครับปั๊มพาสปอร์ตของ Ducati นะครับ
ก็มาด้วยกันบ่อยๆนะครับ ก็ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ ถ้ากี่ครั้งนะได้อะไรนะได้เสื้อ5 ครั้ง5 ครั้งได้เสื้อ Ducati ครับตอนนี้เราได้2แล้วนะครับนี่ก็มากลุ่ม Ducati
อยู่แถวๆนี้
เตรียมจับฉลากนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับสมุดพาสปอร์ต นี่คือต่อแถวกันแล้วเหรอเดี๋ยว ขอผมไปข้างหน้าหน่อยครับ
ต่อแถวจับฉลากนะครับผม มาดูกันวันนี้ก็มี
รางวัล
เสื้ออะไรนะ
156รางวัลนะครับ
เสื้อกาด หมื่นกว่าบาทใช่ไหม รางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลเล็กอีกเยอะแยะมากมาย ก็รอดูกันครับว่าจะได้อะไรใครจะได้อะไรต่อตรงนู้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เฮงเฮงเฮง ขอให้ได้ขอให้โดน เสียใจมาหลายรอบแล้ว
ไปหมด จับแห้ว
อะไรนะ
พวงกุญแจบอก
แห้วมาหลายรอบแล้วครั้งนี้ก็ไม่น่าจะแห้วแล้วมั้ง
ครั้งนี้มีอะไรบ้างครับรู้ไหมครับพี่
ไม่รู้เดี๋ยวก็ดู
มีเสื้อใช่ไหม
ใช่กระเป๋า
มีเสื้อกาดด้วยเห็นบอกเสื้อกาดหมื่นกว่า
อาจจะอยู่คน
ราคาเต็มเท่าไหร่ อุปกรณ์แต่งลิโซมาเซ็งเลยนะ
จริงทัวร์อุตส่าห์มาประกาศด้วยนะ
เตรียมกระเป๋าคุยกันเฮ้ยเอามาใส่เสื้อกาด ไปแล้วไม่ทันเลย
ยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้านะคะ
อดนะจ๊ะ
เอาพาสปอร์ตให้เซ็นด้วยนะคะ
อ๋อโอเคครับ อด <laughs> อดครับ
ขอบคุณที่ร่วมสนุกครับผม
เฮ้ยพี่ได้วะเนี่ย เฮ้ยของผมอด พาสปอร์ตให้เซ็นอ๋อ ให้เซ็นใช่ไหม
ก็เนี่ยเซ็น
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เซ็น
เฮ้ย พี่ครับพี่ครับอันนี้เซ็นนะ
โทษนะครับ
เดี๋ยวเซ็นให้พี่
จบเลย
พี่โออะไรอ่ะ
เซ็นแล้ว โอ้ยอดเลย โอ้ยอุ้ยได้หมวกด้วย อ๋อพี่เกตก็ได้ หมวกใช่ไหมพี่
หมวกซื้อ
เอา
ซื้อที่ตอนไปหมด
อ๋อ